เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้าม central salaya
ถามกันเข้ามาเยอะวันนี้จัดเติมมาให้อีกหนึ่งคันครับ กับเจ้า Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ รถปี สองพันยี่สิบสอง ครับ เป็นตัว สองจุดศูนย์ C เลขไมล์แท้เพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลครับ เป็นมือ สอง วันนี้เราขายเพียง ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาทครับ คันนี้นะครับเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อม Daytime Running Light นะครับ ดีไซน์สวยมากครับ กระจังหน้านะครับเป็น pattern สีดำนะครับ ดีไซน์โฉบเฉี่ยวมาก ด้านล่างสุดนะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอก สอง จุดเดิมจากโรงงานเลยครับ คันนี้นะครับเป็นล้อแม็กอลลอยเดิมจากโรงงานนะครับ ดีไซน์สีสันสวยมากครับ ยางปี สองพันยี่สิบสอง ของมิชลินครับ สเปคยางเนี่ย สองสองห้าทับห้าสิบ อาร์ หนึ่งแปด และคันนี้มาพร้อมกับดิสเบรกสี่ล้อด้วยครับ ด้านท้ายนะครับมาพร้อมกับไฟเบรก แอล อี ดี ครับโคมเดิมจากโรงงานนะครับ มาที่ตรงกลางด้านล่างครับเพื่อนๆ ตรงนี้นะครับมีฟังก์ชันกล้องมองด้านหลังติดมาให้เรียบร้อยนะครับ ด้านขวาสุดนะครับมาพร้อมกับโลโก้เครื่องยนต์ Skyactiv ตัว G ครับ ด้านล่างสุดนะครับมีเซ็นเซอร์ถอยให้ สี่ จุดพร้อมชุดแต่งท่อคู่เดิมจากโรงงานครับ พามาชมด้านท้ายครับเพื่อนๆ ตรงนี้นะครับกว้างขวางมากสภาพเหมือนใหม่นะครับ ภายในเนี่ยเป็นเบาะนั่ง สอง แถวตอนนะครับ และตรงนี้ครับเพื่อนๆมากับที่วางของนะครับ สามารถวางของเบาๆได้นะครับ สามารถพับขึ้นลงได้หมดเลยนะครับ และตรงนี้นะครับเห็นไหมว่าถาดท้ายนะครับเป็นของ ซี เอ็กซ์ สามสิบ ตรงรุ่นนะครับ สภาพเนี่ยใหม่กริบเนียนกริบครับผ่านการใช้งานมาน้อยมากครับ มานี่นะครับเพื่อนๆผมจะพามาชมนะครับ อ่างด้านท้ายนะครับส่องกันเลยครับเห็นไหม เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่นะครับ เรามีมาให้ครบนะครับ รถคันนี้ไม่มีการเฉี่ยวชนมาครับ โครงสร้างเดิมหมดจากโรงงานเลยครับ โครงสร้างรอบคันนะครับ เดิมหมดนะครับ รอยหัวน็อตไม่มีการถอดหรือว่าแกะมาครับ ซ้ายขวาเหมือนกันเป๊ะน็อตเดิมสีไม่เคยทำนะครับ มาที่สลังด้านขวานะครับ เม็ดอาร์คซีลกาวอยู่ครบหมด ด้านซ้ายต่อครับเพื่อนๆ ซ้ายขวาเหมือนกันเป๊ะ รถคันนี้นะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันเลขไมล์แท้ครับ พามาชมห้องโดยสารภายในครับเพื่อนๆ คันนี้สภาพสวยมากกริบมากครับ ลองดูเลยครับ เลขไมล์คันนี้เพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลรับประกันเลขไมล์แท้ครับพวงมาลัย power multi function มีแอร์แบ็กให้อีกหนึ่งใบสภาพใหม่มาก มาที่คอนโซลตรงกลางหรือหน้าจอนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอเดิมจากโรงงานมีฟังก์ชันเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธกล้องมองหลัง Navigator ครบเลยนะครับ แอร์ด้านล่างเนี่ยเป็นแอร์ออโต้นะครับ ดีไซน์สวยมากใช้งานง่ายมากครับ ส่วนตัวเกียร์คันนี้นะครับ เราได้เป็นเกียร์ออโต้หัวเกียร์เนี่ยเป็นลาย Kevlar สภาพกริบเลยนะครับ มาที่เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold จัดมาให้เรียบร้อยนะครับ และตัวเบาะคันนี้นะครับ เราได้เป็นเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้านะครับ ดีไซน์สวยเป็นเบาะ two-tone ครับ ใครชอบรุ่นนี้สีนี้วันนี้จัดเลยครับ พามาชมเบาะนั่งตอนหลังนะครับ คันนี้เป็นเบาะนั่งสองแถวตอนนะครับ นั่งได้ สี่ถึงห้า คน ภายในคันนี้สภาพใหม่มากครับ เพราะว่าผ่านการใช้งานมาน้อยครับ คันนี้มีฟังก์ชันแอร์ด้านหลังให้เรียบร้อยนะครับ แอร์หลัง สอง ตอน ใครมองหารถ crossover นั่งได้ ห้า คนนะครับ ซื้อคันนี้ไปตอบโจทย์ทุกอย่าง ช่วงล่างแน่นอัตราเร่งดีที่สำคัญรูปร่างหน้าตาหล่อมากครับ ภายในคันนี้นะครับ สภาพสวยจัดใหม่ใกล้เคียงป้ายแดงมากครับ ออปชั่นก็จัดเต็มมาให้แล้วนะครับ ราคาเพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาท ซื้อสดแวตก็ไม่ต้องเสียซื้อผ่อนก็ฟรีดาวน์ถ้าชอบจัดเลยครับ โครงสร้างรอบคันนะครับ เดิมหมดจากโรงงานนะครับ รอยเม็ดอาร์คชัดเจน รูกลมแบนเรียบนะครับ ลองดูที่ประตูด้านหลังกันต่อครับเพื่อนๆ คันนี้นะครับเม็ดอาร์คเดิมทุกจุดสีไม่เคยทำนะครับ เพราะว่าเป็นรถบ้านมือเดียวเข้าศูนย์ตลอดครับ โครงสร้างด้านขวานะครับก็จะเป็นเม็ดอาร์คซีลกาวเหล็กพับเดิมหมดจากโรงงานเหมือนกันนะครับ มาที่ประตูด้านหลังกันต่อครับเพื่อนๆ เม็ดอาร์คซีลกาวโครงสร้างคันนี้บอกเลยว่าเดิมหมดรถคันนี้ไม่มีการชนหรือพลิกคว่ำมาครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินครับเป็นเครื่องรุ่นใหม่ Skyactiv ตัว G นะครับอัตราเร่งดีมากขับขี่ดีมากครับ มาที่ซอกด้านในน็อตยึดฝาโปรงเห็นไหมครับน็อตเนี่ยไม่เคยถอดสีไม่เคยทำนะครับ ซอกในเดิมหมดจากโรงงานรอยเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดเลยนะครับ มาที่ซุ้มหัวโช้คด้านขวาครับ รอยหัวน็อตรอยเม็ดอาร์คนะครับ สภาพสวยกริบเลยนะครับ ต่อมานะครับไหลมาที่คานด้านหน้าครับเพื่อนๆ รอยพลาสติกสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบหมด รถคันนี้ไม่มีการชนหรือว่าเก็บสีด้านหน้ามานะครับ ซุ้มหัวโช้คด้านซ้ายเห็นไหมครับ รอยซีลกาว รอยหัวน็อตอยู่ครบทุกจุดเลยนะครับ จบที่ซอกด้านในน็อตยึดฝาโปรงด้านซ้ายนะครับ คันนี้ผมขอย้ำว่าโครงสร้างเดิมทุกจุดนะครับ ซีลกาวขอบฝาโปรงแผ่นกรองความร้อน รอยซีลกาวทุกอย่างอยู่ครบหมด ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาท ราคานี้ซื้อได้เลยครับ สรุปเลยนะครับผมกับเจ้า Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ คันนี้นะครับ รถปี สองพันยี่สิบสอง ครับ เป็นรุ่น สองจุดศูนย์ C เลขไมล์แท้ ห้าหมื่น กิโล เกียร์ออโต้ เครื่องเบนซินนะครับ ขอย้ำว่าคันนี้นะครับเป็นสีเทาออกน้ำตาลนะครับ สีคลาสสิกมาก น่าใช้มากครับ และคันนี้นะครับราคาเนี่ยออกใหม่ป้ายแดง หนึ่ง ล้านบาท เป็นมือสองเราขายเพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาท ซื้อสดไม่เสียแวตซื้อผ่อนฟรีดาวน์ครับ ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ เก้าพัน ปลายๆครับ และคันนี้นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวครับ เล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนทุกอย่าง เรารับประกันว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันเลขไมล์แท้ครับ และคันนี้รับประกันเพิ่มเติมให้เครื่องเกียร์นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือว่า หนึ่งหมื่น กิโลครับ ถ้าใครสนใจอยากได้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ